ขายไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ10 บาทจ้ากับยูสามอย่าง
อ๋อ เอา3อย่างครับ
ที่นี่
ใช่ ก็เอาก๋วยเตี๋ยวนี่อะไรอร่อย อันไหนแซ่บใช่
ต้องกินแห้ง
กินแห้งบ่ ข้าวหมูแดงเหรอ ข้าวหมูกรอบเหรอ
แดงจ้า ไม่กรอบนะ
เขา ba mee หมูแดง แห้งเหรอเพื่อน แห้ง แห้งต้มยำบ่ จังชวง ต้องเมาไหม
เอาน้ำมาละน้ำห้วยห้วย
ba mee น้ำ อันนี้ของผมเหรอครับ
ยังค่ะ ยังไม่ได้สั่งเลย
เอาแบบนี้เลย
เอาแบบนี้นี่น้ำค่ะไม่แห้งแล้ว
โอเคน้ำ
จ้า
แบงค์ซื้อน้ำยัง
เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าเฮาส่งเมาว่ะ หิวเขา
เอ้านอนไหนเนี่ย บ้านใหญ่เนี่ยเหรอ
กูนอน กับนุกนอนกับนุก
อ๋อจองที่นู่นใช่ไหม
ซอยห้าเออ จัดไป
นั่งตรงไหน
นั่งโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
นั่งคนนั่งกับกันนั่นมาเหรอ
โต๊ะ โต๊ะนี้เลยดิ
อ่ะต้มยำพิเศษ
ต้องของผมเมื่อกี้อะไรเอาแบบเขาอะไร
เอา ba mee เกี๊ยวเฉยๆค่ะ
อ๋อครับเอา ba mee เกี๊ยวเฉยๆครับ
ได้
ครับเราอยู่ที่อำเภอ Chiang Khan ครับ ตอนนี้ Chiang Khan จังหวัดเลยเนาะก็มากินชายสี่ ba mee เกี๊ยวครับนี่ครับใน Street Food at Chiang Khan District ไปกินอันนี้
มีอะไรบ้าง
ผมเจ็บเพื่อนนะ
ชิมมันนึง
เอาเลย
อยากรู้ว่าอร่อยไหมเลยซื้อไปกินอีก
เออจัดไปเอาไปให้เพื่อนกินด้วยกูซื้อลูกชิ้นไป300เมื่อกี้ ปรุงครับต้องปรุง ชิลลี่ sugar
ไอ้โห
เออเจอกันที่บ้านใหญ่
ผมไปอาบน้ำก่อน
เออจะไปบ้านใหญ่ใช่ไหมหรือจะยังไง เจอกันเพื่อน
ตอนแรกเหมือนมันเมาแล้วจนคืนสภาพเลยดีเจนเลยเหรอ
เออเมาเลยเฮีย หิวเข่า ยินดีต้อนรับสู่อำเภอ Chiang Khan ครับตอนนี้ Dumpling.
เกี่ยว เส้นหมี่ขาวก็ได้ มีไหมเส้นหมี่ขาวน่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินมัดมือเส้นหมี่ข้าวนี่ก็ได้
อร่อยมากครับสุดยอด
เอาเกี๊ยวก็ได้
แซ่บหลาย
มันบ่มีดิ บ่กินหมดมือแล้วมึงเนี่ยเส้นหมี่ขาวนะ เอาเดี๋ยวตีเฮ็ด กินก๋วยเตี๋ยวหมดมือแล้วมึงนี่นะ กินป่าเส้นหมี่ข้าว รอ แล้วตีเฮ็ด
เอา พี่เอาข้าวหมูแดงจานหนึ่งครับ
ข้าวไปตกท้องกินก๋วยเตี๋ยวกูสามมื้อ
อร่อยครับ So far so good.
หมูน้ำตกแห่งนี้ ยำหมูน้ำตกนะ ขายแล้วไปไหนมาครับ
เอาเออ
เอ อ
น้อย ไปโรงพักมา
ไม่เห็นหน้าตั้งนานแล้วโน้ตย้ายกลับมาอยู่ Chiang Khan หรือเปล่า
ย้ายกลับมาแล้วเพราะว่าช่วงนั้นไป
เรือ
ภูเรือแล้วก็เมืองเลย
เมื่อกี้เจอท่าน รองผู้กำกับไพโรจน์ ไปเล่นบอล
ย้ายกลับมาแล้ว
ไม่ไปเล่นบอลแกงอยู่ชมรมนาวีไง
เออเออ
ก็แยกกันเมื่อกี้นี่กับ กรุงเทพ
เหรอ
อาจารย์จงรักเขาไปงาน
เออ
ก่อน แล้วก็ไปกับ อาจารย์จงรัก ไปงานเลี้ยงเนี่ยเขาไปงานเลี้ยง
นรข
เออ เล่นบอล
ย้ายกลับมาแล้วย้ายกลับมาแล้ว
มันไม่อยู่กับจราจรเหรอ
จราจรเหมือนเดิม
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว จะได้
มีอะไรก็บอกเราได้เลย
จัดระเบียบ
อืม
นู้ไม่อยู่มัน ปล่อยปละละเลยจังเลย
ใช่
ไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมา
เอ๊ะ
ไปไหนมา
ไปโรงพักมาไปทำงาน
อร่อยมากครับสุดยอด
กินข้าว โอ้ยพวก สังกัดทหารเรือมันคนย้ายมาอยู่นู่นอยู่นี่เยอะนะ
เออใช่
ท้องถิ่น สัมภากร
ขอบคุณครับ
อันนั้นค่ายยังซาลาเปา ซาลาเปา แล้วอะไรหมกป่า หมกป่า